สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจากแนวทางงวดประจำคนที่ 31 เดือน 3 มีนาจ้ะ2568เราจะเมื่อนี้กะ มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละก็ตาม เคยจะสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่ 31จ้ามื้อนี้วันจันทร์เนาะมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจะพ้นแนวทางก่อนที่ 28 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 28จ้ะ สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวเนาะ ให้เด่น 4 วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลจะ 6 ตัวคือ 3 6 6 8 4 5จ้ะ สำหรับแนวทางของเราสรุปให้แบบง่ายๆละค่ะเนาะเด่น 4 วิ่งรูด 4 จับให้เป็นแนวทาง 8 คู่ บนเข้ามา 8 4 5สำหรับ 4 5 2 ตัวบนนี่มาตรงๆเลย เน้นพิตัวเนาะ เอนจอยเน้น 4 6 4 7 4 9 แล้วก็ 4 2 เข้ามา 4 5แล้วจ้ะแต่ว่ามาให้แบบตรงๆเลยเนาะเด่น 4 วิ่งรูด 4 มาจ้า โอเค ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาของเราสูตรเม็ดเดียวปังได้อีกมาได้อีกเนาะถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปเนาะจ้ะวันที่ 28 มาได้แบบตรงๆจ้ะโอ้โห ฟันโดนซะด้วยเด่น4รูด4ตัวเดียว สำหรับวันที่ 26 นี่ก็ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ มาเต็มๆทางบนทางล่างเนาะวันที่ 26 ให้เด่น 6 วิ่งรูดมา 1 6 2 6มาจ้ะโอ้6หน้า6หลังจ้ะ สำหรับวันที่ 28 ก็คือมาตรงๆ 4 5จ้าสำหรับวันที่ 31เมื่อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจากกับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรจะสูตรเดิมสูตรหลักกับสูตรเม็ดเดียวจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันก็จังค่อยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ตามต่อจากสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 31 สูตรเม็ดเดียวเด่น อุ้ยมือเลอะไปเบิดเลยเนาะ เด่น 7 จ้ะ เด่น 7 วิ่งรูด 7 จ้ะ เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจ้ะ ถือว่าเสียวอยู่เด้อสำหรับเม็ดเดียวนี่เนาะ ถ้าจับได้ถือว่าปังเนาะ จับบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮา ถ้ามัก 7 ชอบ 7 นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะ หรือว่าถ้าบ่มัก 7 บ่ชอบ 7 ก็สูตรเดิมสูตรหลักของแอดจอยเด่นวิ่งรูด 2 ตัวจ้า พิจารณากันเบิ่งได้เนาะ เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้า จับคู่ให้เป็นแนวทาง 8 คู่จ้า มี 7 8 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ เน้น 72 73 79 71 จ้า เน้น 4 คู่จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้า บางเทื่อบางครั้งแอดจอยก็เน้นผิดตัวคือกันเนาะ มื้อนี้ค่อยมาปังๆ ค่อยมาเด้งๆ อีกละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละหนึ่งติดตาม สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆ ไป เราจะแนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า